นั่นมันจะออกเร็วกว่า
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กาช่องเกษตรพึ่งตนครับผมสำหรับอ่าพี่น้องอันพี่น้องอันเลี้ยงงัวนะครับเนาะมื้อนี้ผมก็สิมาบอกข่าวครับผมเพราะว่าถ้าอ่าที่ทางอีสานเนาะเขาเป็นโรคกันเนาะก็ว่าทางนี้ก็ค่อนข้างก็สิใกล้สิเป็นแล้วพี่น้องแต่ว่าก็สิอยากป้องกันไว้ครับผมในคอกงัวเพิ่นเนาะผมอยากวงว่าเพิ่นสิเอายาหยังมาสิป้องกันไว้ให้งัวเนาะครับเนาะว่าเป็นใส่ตัวอย่างตัวอย่างแน่ครับผมสำหรับคนกำลังเริ่มเป็นเนาะครับเนาะหรือว่าคนก็ กำลังอันนี้เบิ่งว่ามันจะเป็นอาการเป็นจังไดเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็บอกพี่น้องเนาะเพิ่นใส่ยาตรงนั้นแง่ครับผม
ลูกลูกลูก
อ่ะ พี่เด้อพี่น้อง
อ่อนสี
เบิ่งเพิ่นกำลังฉีดเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังฉีดให้งัวเนาะครับเนาะ
อ่อนสี
นี่ครับว่าเพิ่นใส่ยาครับผมใส่ยาฉีดงัวผมนี่ครับ
กำลังเริ่มสิเป็น
กำลังเริ่มสิเป็นพี่น้องอันนี้คือการป้องกันไว้ก่อนพี่น้อง โรคลม
ช่วยเหลือเบื้องต้น
ลมปีสกินเนาะครับเนาะ ลัมปีสกินเขาทางการโรคตัวนี้นะครับผมป้องกันไว้ก่อนนะครับเนาะนี่ครับผมก็ฉีดยาใส่ครับผม นี่ฉีดยาใส่ผมก็ป้องกันไว้เนาะป้องกันคอกของเพิ่นไว้ครับผม อืม นี่ฮะ
อยากผิวหนังฉีดใส่ผิวหนังด้วย
นี่ฮะ ป้องกันป้องกันไว้ครับผม เฮาบ่แน่บ่นอนนะพี่เนาะมันบ่แน่บ่นอนว่าสิมาตอนใดเนาะเฮาต้องสิป้องกันไว้ครับผม
มันมาแล้วล่ะนี่กำลังเริ่มกำลังเริ่มเป็นใน
โอนมาแล้วบ่ อืมกำลังเริ่มเป็นแล้วอืมพอเป็นแล้ว
ตุ่มขึ้นทั่วโตเลย เนาะ
อืม
เออเออล่ะ
ไหนไหนพี่ใช้ยาตัวใดแน่นี่บอกพี่น้องแน่ครับผม
นี่ละ ยาฆ่าพยาธิ
โอ้
ที่
พยาธิผิวหนัง
บ้านเฮาใส่กันนั่นล่ะ
ครับผมอยากหาพยาธิเนาะใส่
อ่า
บางหนึ่ง
กันที่สีหิงวนเนาะ
อ่า
ฉีดไปสเต็ป
แล้วแล้วแล้วตัวเมื่อกี้ล่ะพี่
แอลเอ
ตัวเมื่อกี้เป็นเซนสเต็ป
สเต็ป
โอ้เส้นสเตปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สเต็ปแอลเอ
เป็นสเต็ป แอล เอ นี่
ตัวนี้เบิ่งเบิ่งอะไรพี่
นี่
โอ้ตัวนี้เนาะ
อืม
อ่าตัวนี้มันจะมียาฆ่าเชื้อผสมอยู่
อ๋อ
ยารักษาแผล
รักษาแผลพร้อม
รักษาแผลพร้อมข้าง
อืม
อ่า
ในผู้พองข้างในเนาะ
อืม
แต่หลักๆตอนเนี้ยมันบ่มีแผลเขาก็แค่ฉีดเพื่อ
บ่ทำมีแผล แค่ป้องกันป้องกันฆ่าเชื้อไปก่อนเนาะ
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ ครับ
อ๋อป้องกันฆ่าเชื้อไปก่อนเด้อพี่น้องยาสองตัวแล้วครับเพิ่นสิ
อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นยาฆ่าพยาธิคือ
โอ้ตัวนี้
ป้องกันแมลงที่สิมากัดจากตัวนี้ไปสู่ตัวอื่น
อ๋อครับพี่น้อง
ซื่อๆ แต่มันเป็นแล้วล่ะตอนเนี้ย
ตอนเป็นแล้วอืม
ก็คอยรักษาตามอาการคือเก่านั่นล่ะ
ตามกันคือเก่าเนาะ
ถ้าไผก็เอาบูตาซิล
ครับผมครับผมเอาพี่น้อง
ถ้าถ้าไผบู
เบิ่งเพิ่นดิ
แต่ถ้าตัวใดมันมีไข่ก็แค่บูตาซิลนี่ล่ะ
ตาซิล
อ๋อแต่ไม่ใส่เฮาฉีดแค่ตัวนั้น
แต่
บ่ฉีดบูตาซิลตัวนี้
อืม
ฉีดบูตาซิลตัวนี้
โอ้โอ้ตัวอีกตัวนึงบ่นี่
แม่นแก้ไข
อ่ามีอีกตัวนึง
โอ้อันนี้แก้ไขเนาะอ๋อมันไม่ได้กินยาปวดยาหยังบ่แม่นบ่ให้ฉีดยาเลยแม่นบ่
ของว่า อืม
ให้
อันนี้
อ๋อ
ฉีดอย่างเดียว
แก้ไขเลย
ฉีดยาแก้ไขเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ฉีดยาแก้ไขเลยครับผมเพิ่นก็ป้องกันไว้หลายทางเนาะครับเนาะป้องกันไว้ทั้งอันเป็นไข้พร้อมทั้งเป็นป้องกันทั้งพยาธิพร้อมแล้วก็ป้องกันทั้งพวกกับผู้พวกมองในพร้อมเนาะครับเนาะ แกป้องกันไปเลยครับผม
เพราะยาฆ่าพยาธิเนี่ย
ครับ
เห็นเขาบอกว่ามันสิมีสารคัดหลั่งมันสิออกมาจากนี่แล้วพวกแมลงมากัดเนี่ยมันสิบ่ได้มากัดตัวที่มันเป็นแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ไปหาตัวอื่น
อ๋อไปตัวอื่นครับผมอืม
อ่าแต่เป็นมันเป็นแล้วล่ะตอนเนี้ยคือ
อืม
รอรักษาตามอาการซื่อๆ
ตามอาการซื่อเนาะครับผมก็คอยเฝ้าระวังเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับผมเอาพี่น้องเอาเพิ่นฉีดยาสามตัวเลยแหละครับผมเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นตอนเพิ่นฉีดเนาะครับเนาะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยโรคภัยไข้เจ็บบ่ว่างัวบ่ว่าควายบ่ว่าสัตว์บ่ว่าคนล่ะครับผมมันก็มาตามฤดูกาลของมันเนาะ
โตโตบ่ทันได้จับมาล่ะตุ่มขึ้นหลาย
อืม อืมตอนก็มีตุ่มแล้วบ่ครับผม
แม่นโตพุ่นล่ะตุ่มหลาย
ครับผมฉีดทุกตัวเลยเนาะพี่เนาะ
ฉีดบ่ไอ้ฉีดโตเฉพาะโตตุ่มขึ้น
ฉีดอ่าตัวโอ้ตัวที่มันตุ่มๆเนาะครับผมเดี๋ยวพี่น้องรอเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่น
เออ ยาฆ่าพยาธิใต้ผิผิวหนังนี่ฉีดใต้ผิวหนัง
อืมอืมฉีดใต้ผิวหนัง
แม่น
อ๋อ
ยาฆ่าพยาธินี่ฉีดแล้วให้กดเนี่ย
มันเจ็บมัน
ให้ไล่ยาเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวออกแสบ
อ๋อๆออกแสบ
เออมันแสบ
ยาฆ่าพยาธิติดฉีดใต้ผิวหนังแม่นบ่พี่
ฉีดใต้ผิวหนัง
แม่น
อ๋อใต้ผิวหนังเด้อพี่น้องเด้อยาฆ่าพยาธิ
ฉีดแล้วให้ได้กดไล่ออกจักหน่อยก็ดีไล่
ครับๆเออไล่ตัวยามันแล่น
ไล่ตัวยาก่อนตัวยานี่มันแสบ
มันแสบอืม
จักหน่อยเนาะ ถ้ามันแสบ
นอก
ถ้า
ครับผม
นั้นก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ
ถ้าฉีดสองอย่างรวมกันให้ให้ฉีดยาฆ่าพยาธิเนี่ยที่หลังเพราะตัวนี้มัน
อืม อืมอื มครับผม
อุ้ยออมสิน
นี่ครับผมนี่ครับ
ห่วย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวปล่อยเลยฟอง
อืม
เดี๋ยวปล่อยไอ้เก็บไอ้นี่ออกก่อน
อืม
แล้วก็ถอดถอดไม้ก่อนบอกค่อยเอาเป็นแค่นี้ก่อนยังอีกตัวหนึ่งตัวนั้นตุ้มหลาย
โอ้ตัวนั้นหลายเนาะโอ้ตัวนั้นก็เป็น
เออตัวนั้นตุ้มหลายกว่าตัวนี้
ตัวนั้นเป็นแล้วเนาะอืมก็ล่ะพี่น้องเพราะว่าอาการมันก็เบิ่งตามฉีดตามอาการเนาะพี่น้องเนาะอ่ามันเป็นจั่งใดเราก็ฉีดตามอาการมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ขาขา เดี๋ยว
ปล่อยไม้
เดี๋ยวน้อง
อืมไปออกไปเออไป
เออ
เออไป
นี่เชือกเชือกไอ้
อืม
เชือกของหมูหยอง
อืม
เรื่องนี้
อืม
แสบด้วยนั่น
แสบแล้วมันแสบแล้วมันดิ้น
แสบมันแสบ
นี่ครับมันแสบเนาะ
เชือกที่มัดหยานบ่นี่
อืมมันแสบอืม
มันจับยากซ้ำเด้อที่หลังมันสิจับบ่ได้เด้อเชือกไว้ก่อน
อืมอีตัวนี้บ่ อืม
ติดเชือกไปก่อนนี่สิ
อืม
เอาเชือกใส่เนาะมามัดเชือกอันนั้นก็ได้ตัวสอง
ไปแล้วพู้นพี่น้อง อืม
เชือกไอ้นั่น
เออยามันกำลังไหลเนาะพี่น้องเนาะ
แสบ
มันแสบมันแสบ
อืม ยากำลังไหลงัวมันกำลังแสบเนาะเดี๋ยวมันก็หายพี่น้องเออ
จะพักนึง
มันแสบไอ้มันแสบ
เออสักพักหนึ่งพู้น
ก็หายแล้ว
ยาน่ะพูดน่ะเดี๋ยวไปเฮาก็เห็นชัดเจนเติบอยู่เด้ตุ่มมัน
ล่ะครับผม พู้นพี่น้อง มันกำลังเป็นตุ่มอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันถึงอาการแตกเนาะครับเนาะกำลังเป็นตุ่มอยู่
บ่ บ่ทันแตก
อ่าเราเราก็ฉีดแล้วป้องกันไว้ครับผม
รักษาไป
นี่ครับผม รักษาตามอาการเนาะอืม
รักษาตามอาการนั่นล่ะ
ครับผม
คือตอนนี้เราเฮ็ดหยังบ่ได้มันบ่มียารักษาอยู่แล้ว
แม่นๆๆเฮ็ดหยังหลายรักษาบ่ได้เพราะว่ายาบ่ทันมีเนาะเป็นโรคใหม่เนาะ
เออ บ่มียารักษา
ครับผม
มีไข้ก็ฉีดยาแก้ไข้เป็นแผลก็ฉีดพวกอักเสบฆ่าเชื้อแค่นั้นล่ะ
ครับผม อืมครับผม
เฮ็ดจั่งซี้ล่ะไปเรื่อยๆ
แม่นครับพี่เนาะอืมแต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าเรารักษาไว้ทันก็บ่เป็นหยังเนาะพี่เนาะ
บ่เป็นหยังดอก
อืมบ่เป็นหยังดอกก็รักษากันได้เนาะก็หายอยู่
มันรักษาได้
เออแต่ว่าถ้าเราต้องรักษาทันเนาะ
อ่า
ถ้ามันเป็นหนองหรือว่ามันแตกออกมาก็รักษาลำบากเนาะพี่เนาะ
อืม
ตอนนั้นลำบากครับผมถ้ามันเป็นตุ่มมานี่เราก็ฉีดรักษาไว้เลยครับผม
ก็ป้องกันแมลงพวก
ครับผม
แมงวงแมงวันอิหยังมันก็หลายเนาะ
อืมแม่นหั้นแหล้ว
ถ้ามันได้แตกเป็นตุ่มแล้วมันก็เบิ่งยากแหน่
ครับเบิ่งยากแหน่ครับผม อืมเบิ่งยากแหน่ไปพี่ตัวใดสิเอาเข้ามาอีกตัวหนึ่ง
ก็ไปจับตัวตุ้มหลายๆก่อนว่าสิเฮ็ด ไล่ๆกันโลด
อืม
ตัวนี้สิดึงมันไหวบ่นี่เนาะ
ครับผม
ไปว่ารอลูกมาก่อนมื้ออื่นค่อยเฮ็ดบ่
อืม ตัวใดที่มันหลายน่ะพี่เอามาก่อนดิ
เพราะว่ามัน
มันมันจับ
มันบ่มีเขา
อ๋อ
มันบ่มีเขามันดึงบ่ไหว
ตัวนี้จับยากมันดื้อ
อืมอืมอืมตัวมัน
ต้องรอลูกชายมาดึงช่วย
ใช้มันสิมามื้อแลงนี่ล่ะมาซอยมื้อแลงนี่
อ๋อ
เนี่ยเจ้ามาไทยก็ได้จวน
เออเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเบิ่งอาการ
ไปทายเบิ่งตุ่มเบิ่ง
เออ
อยู่
หยังเด้อเออ
เบิ่งตุ่ม
ครับผมตัวมันบ่บ่มีเขามันบ่จับยากเนาะ
อาการเริ่มแรกของมันนี่
เออ
อืม
พุ่นน่ะตุ่มมันหลายเด้
ที่เป็นตุ่มลักษณะนี่ล่ะ
นี่ล่ะพี่น้องอาการแรงๆเนาะครับเนาะเบิ่งทางนี้เด้อ
ตุ่มน้อยๆตุ่มทางด้านข้างด้านข้างด้านนี้
นี่ครับ นี่ครับ
นี่
นี่ครับมันสิเป็นตุ่มนี่ครับพี่น้องเป็นตุ่มปูดๆนะครับผม
อ่า
ผมนี่น้อยนะครับผมซ้ำหัวสิวล่ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่ทันแตกกำลังเป็นตุ่มเห็นบ่นี่
เออเออที่หลายอยู่
นี่นี่นี่มีตุ่มนี้ครับผมพี่น้องสังเกตเบิ่งครับนี่นี่ครับ เป็นนี่อาการแรกครับผมถ้าเราฉีดยาฉีดหยังไว้แล้วมันก็พอมันเท้ามันก็รักษาทันถ้ามันรักษาทันบ่เป็นหยังพี่น้องนี่ครับผม
เขาหั่นล่ะ
เออมันก็เซาอยู่ดอกพี่น้อง อืมนี่ครับผม
ฉีดยาฆ่าพยาธิก็แก้ป้องกันแมลงตัวอื่นมา
ครับผม
กัดไปกัดตัวอื่นที่มันบ่ทันเป็นแค่นั้นล่ะ
อืม แม่นฉีดยาฆ่าพยาธิเนาะพี่เนาะ
อืม
อืมฉีดยาฆ่าพยาธิอย่างนี้ได้
ทาไป ฆ่าพยาธิมันไปในตัวไปพร้อมโลด
ครับ
มันเริ่มเป็น
อืมเน้นตัวเรื่องก็เริ่มเป็นแล้วพี่น้อง
เห็นบ่ มื้อนี้เป็นมื้อที่สามที่มันเป็นไอ้ม่าน
อ๋อนี่ครับผมอืม
มื้อที่สามแล้ว
อืมเริ่มเป็นแล้วนี่ครับผมนี่เบิ่งอาการด้วยพี่น้องเด้อ แต่ว่างัวก็บ่ทันซึมทันหยังนะพี่เนาะ
บ่บ่
เออบ่
เออมันบ่ซึมพี่น้อง
ถือว่ายังบ่มีไข้
แต่ยังบ่มีไข้เพราะว่ามันเป็นตุ่มซื่อยังบ่ทันถึงขั้นรุนแรงล่ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีไข้ถ้ามีไข้ก็ถึงขั้นรุนแรงล่ะพี่น้องมันจะซึมเนาะ
เออยังบ่มีไข้ ถึงขั้นรุนแรงก็คือบวมเลยล่ะ
เออ ขาบวมเออขา
ครับคือบวมเลย
ขาบวม
รุนแรงบวมลงขาเลย
ถ้าขาได้บวมหางบวมไอ้คอบวมนี่ลิ้นบวมนี่แสดงว่า
ครับ อืม
มีไข้แท้
อืม ครับอันนี้เขาเรียกโรคหยังเนาะพี่เนาะ
ไอ้ลำปี
ล้มล้ม
ลำ
ลำปีสกิน
ลัมปีสกินเนาะพี่น้องเนาะมันก็ลามมาจากพุ่นล่ะทั้งอันอีสานเฮาพุ่นเนาะทางอีสานเฮาพุ่นล่ะครับผมแต่ทางนี้ก็
อีสาน มาแบบไสบ่ฮู้เลย
จังมาแบบใดบ่ฮู้มันมาจากแมลงพี่น้องมาจากเหลือบจากหยังนี่ล่ะครับผม อ่ามาจากเหลือบจากแมลงจากพวกนี้ล่ะครับผมที่มันนำเชื้อมาเนาะมันเป็นพวกดูดเลือดนะพี่น้อง
กัดต่อๆกันไป
อืมกัดต่อๆกันไปที่เขาลงลงลงไว้นะครับผมคือกันล่ะครับพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับอ่าถ้าพี่น้องท่านใดได้เบิ่งแล้วก็เบิ่งว่าคอกงัวท่านเป็นจังไดเนาะก็ก็ลองสังเกตเบิ่งครับผม ลองสังเกตสังเกตอาการเบิ่งว่าไม่มีตุ่มจังซี่บ่พี่น้องถ้ามีตุ่มนี่ก็ฉีดยาพวกฆ่าพยาธิฆ่าพวกหมู่นี้ฉีดไว้ดักไว้เลยพี่น้องครับผมบ่ต้องให้มันเกิดอ่าตุ่มใหญ่บ่ต้องให้มันแตกนะครับเนาะมันจะได้ มันจะได้บรรเทาไว้ครับผมถ้ามันเป็นไข้มากก็ลำบากพี่น้องนี่ตอนนี้บ่ทันเป็นไข้ดอกพี่น้องเท่านี้เพราะว่ามันยังหาวอยู่ งัวยังหาวอยู่กำลังเริ่มต้นพี่น้องขั้นเบื้องต้นครับผมบ่ทันเป็นไข้เนาะ ตัวนั้นก็เริ่มมีแต่ตุ่มตัวนั้นน่ะมีแต่ตุ่มแล้วนี่ ตัวนั้นก็มีแล้วพี่น้องอ่ามันก็มีตุ่มเริ่มมีตุ่มมันก็เริ่มลามไปเลยแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเราต้องฉีดยาไว้ก่อนครับผม ฉีดป้องกันไว้ครับผมนี่พี่น้องเนาะเห็นบ่นี่ครับผม อืม แต่ว่าอาการมันก็ยังบ่เป็นหยังพี่น้องมันบ่ทันถึงขั้นว่าเป็นไข้ครับผม นี่ล่ะครับพี่น้องนี่ครับผมนี่ นี่ครับผม อาการมันกำลังเริ่มเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะถ้าเราฉีดยาพวกยาพยาธิยาพวกพวกนี้กันไว้ก่อนมันก็ป้องกันไว้นะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวพุ่นครับผมตัวพุ่นมันกำลังเอาเข่าคอกเอาเข่าซองเนาะพี่น้องเนาะ
มีรักษาแผล
โอ้ถึงรักษาแผลบ่ครับผม ตัวนี้รักษาแผลมันเป็นมันเป็นแผลมาก่อนแล้วบ่พี่
มันเป็นแผลเป็นลวดน้ำบาดมั้ง
บ่ มันคลอดลูกใกล้ลวดหนาม
อ๋อ โอ้ไก่รดน้ำเนาะนี่ตัวนี้มันไก่รดน้ำพี่น้องรักษาแผลเนาะฉีดยาให้พี่แก้อักเสบมันบ่
ไอ้
ที่ฉีดยาแก้สเต็ป
สิยัดยัดยัดยาฆ่าหนอน
อ๋อเอายาฆ่าหนอนอืม ยาฆ่าหนอนพี่ใส่อีหยังแน่นี่
ยาสูบก็ปูน
อ๋อยาสูบกับปูนเด้อพี่น้องเด้อยาฆ่าหนอนเนาะ
ยาโบราณ
เออยาโบราณเฮาเนาะครับผมยาสูบ
บ่ได้ไปซื้อพวกเควันพวกอิหยังมา
ครับผม ไม่ได้ซื้อที่วัน
ซุมมันยัดเอาเป็นผง
อืม ครับผมเป็นยาโบราณเฮาพี่น้องฆ่าหนอนข้างหลังนี่เนาะ
อืม
นี่พี่น้องเห็นที่พื้นข้างหลังเนาะครับผม นี่เป็นยาโบราณพี่น้องยาสูบกับปูนเนาะพี่น้องเนาะนี่ยาฆ่าหนอนครับผม นี่ไม่นอนจอเห็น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 ตุ่มอยู่นี่ครับผมนี่ครับ เนี่ยไอ้ตุ่มอยู่นี่ครับผมเป็นยา
จ้างหลายอย่างเนี่ยว่ะ
เออเออพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม อืม
เลี้ยงงัวก็มีปัญหาเลี้ยงงัวเนาะโอ้
ตัวนี้สิ ครับอืม
ทั้งโรคงัวทั้งโรคคน
ก็ยังว่าแหล้วครับพี่น้องเนาะ
ตายเหลว
นี่ครับผม อืม
เดี๋ยวเมื่อนั้นบ่ได้เอายาไอ้พ่นใส่ของพ่อยาม่วง
นี่นะ
โอ้ย
มึงอย่าเผลอสิได้ง่วงเลย
อันนี้ใส่ยาฆ่าหนอนนะพี่เนาะ
อ่า
ใส่แล้วมันประมาณจักมื้อแล้วพี่มันมันจานี่โอ้แดงแดง
แน่ รุดลงหันจับ
โอ้เอาอ๋อออกแดงๆเนาะโอ้มันสิเหยียดด้วยพี่
เดี๋ยวก่อน เออ มึง
อืม
มาถีบปากกูอีกซ้ำซะ
อืม
ยาสูบกระปูน
อ๋อยาสูบกับปูนเนาะ
ยัดเข่าแผลมันน่ะ
อืม ครับยัดเข้าแผลเนาะให้หนอนมันตายเนาะ
เออ
อืม พี่น้อง ก็บ่ว่าแล้วว่าเลี้ยงหยังล่ะครับผมก็ต้องดูแลรักษาเนาะกันถึงที่สุดพุ่นล่ะบ่ว่าอิหยัง
โอ้ย
<chuckles>
เบิดปี
เออเบิดปีเนาะอืม อ่าเรื่องโรคเรื่องภัยมันนี่เราก็บ่รู้หรอกว่าเป็นจั่งใดเพราะว่า มันก็ต้องดูแลมันครับผมอืมบ่ว่านี่ครับผมโอ้มัน
ปากเท้าเปื่อยก็
อืม มันบวมๆเนาะพี่เนาะ
บวมมันหนอนมันอยู่ในนั้น
อืม อ๋อนี่พี่น้องเห็นบวมๆบ่พี่น้องอืม พี่น้อง
โอ้ยหลุดมือกูอีกแล้ว
มันคันมันดินี่เนาะ
มือกูยังตา
มันคันมันเด้บัดนี้พี่น้อง
เอามาขยำไม่ด้วยพอมึงมัดมัดมัดไว้ก่อน
อืม
มันหลุดมือข่อยแล้ว
อืมมันหลุดมือแล้วมันคันแล้วครับผม
เดี๋ยวไปเอาขยำเอาไม้ก่อน
อืมพี่น้อง เวลาพี่น้องเราอะเป็นอันนี้รักษาแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะอย่าทำฆ่าหนอนครับผมรักษาธรรมชาติครับผม นี่นะครับผมอืมบ่ว่าอิหยังล่ะพี่น้องเราก็ต้องระวังไว้ เพราะว่าเรื่องทิ้งๆปาๆไว้เด้พี่เนาะเพราะว่าพวกพวกนี้เนาะ
โอ้ยบ่ได้แล้ว
อืมเรื่องทิ้งๆปาๆเพราะว่ามันมีราคา สูงครับผม
สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเนาะ
เออเงินราคามันสูงแล้วเราต้องเลี้ยงทิ้งกับปลาเดี๋ยวเราต้องเอาใจใส่มันนะครับผมอืม
แม่นแม่ละสี่หมื่นเนี่ยสองแม่ที่สูงเขาบ้าน
บ่โอ้พู้นน่ะเห็นบ่ล่ะ
มีแต่แม่ละสี่หมื่น
เออแม่ละคักพู้นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้นพอตัวหนึ่งเงียบอีนังเนาะตัวนั้นเนาะ
<laughs>
เออตัวนั้นเงียบแล้วพี่น้อง
เซาแล้วเซาแล้ว
ตอนนั้นเซาแล้วเมื่อกี้เด่นโด่งๆอยู่พี่น้องนี่
เออถึกยาฆ่าพยาธิก็จังขยับ
เออ
มันแสบมันแสบ
มันแสบพี่น้องมันหายแล้วบ่มันยืนอยู่เฉยๆบ่เอออืม นี่มันมันหายแล้วพี่น้องนี่มันหายแล้วเห็นบ่ เออมันหายแล้วบ่เป็นหยังพี่น้องนี่บ่เป็นหยังครับผม มันเปิดอาการมันแสบซื่อๆดอกพี่น้องมันบ่ได้เป็นหยังดอกมันบ่ได้แพ้เป็นหยังดอกครับผมนี่พอมันหายแล้วก็โอเคก็ยืนคือเก่าครับผมนี่แหละอาการมันเนาะ
ซ่าก็เป็นยัด
เออมันซามันหยังซื่อๆอาการมันเนาะ
มึงก็ดิ้นแต่ล้นโพด
<laughs>
แน่ โพดเข่ากับว่าเข่า ขาออกมาขังนึงแล้ว บ่เข่า
มันยังหูหน่อยอยู่พี่น่ะ
มันหูหน่อยอยู่
หูน้อยอยู่มันมันทันเปื่อยแหม
มัน
อืม
เนาะมันเป็นโพรงข้างในเหรอเด้ล่ะ
โอ้
คนน่ะยัดมือเข้าไปล้มโบะเลย
โอ้ ยัดมือเข้าไปลงโอ้
ยัดนิ้วเข้าไปอยู่บ่
ยัดได้อยู่
มันใหญ่อยู่แต่ว่ามันเอานี่ยัดเข้าบ่ได้
เออ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นยาเฮ็ดเป็นหลอดๆ
ไปเฮ็ดให้ดูเฮ็ดให้ข่อยไม่ดู
อืม อืม เฮ็ดน้ำแหลมเงียบแง่ใส่นี่
คุกเข่าเฮ็ดคุกเข่ามามันก็ดิ้นเนาะว่า
อืม อืมนมดิ้น
เวลาคนน่ะ ทำไมข่อยดู
อืมพี่น้องเนี่ยเลือดมันออกเลยตอนพี่เออ
นั่นแล้วข่อยจกข่อยควักให้เลือดมันออก
อ๋อนี่พี่น้อง อืมเห็นบ่
หนอนมันจะมุดหัวอยู่ในนั่นแน่นเปี้ยเลยล่ะ
อืมเมื่อวานแล้วเนาะ
เออ
อืม นี่พี่น้องนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นแผลเนาะถึงจะเป็นแผลหนอนมันก็เข้าพวก
อืม
พวกแมลงมันไปขี้ใส่ก็เป็นหนอนเข้า
ลวดน้ำจิกมันหน่อยนึงมันเลยแมงวัน
อืม
โอ้ยหลวดน้ำ
ขี่ใส่
อืมโอ้มันเป็นมันไปถึกลวดหนามพี่น้องแต่ก็ลวดหนามเนาะ
เดี๋ยว
ลวดหนามแล้วมันก็เลยเป็นแผลครับผม เป็นแผลแล้วก็แมลงวันขี้ใส่ก็เป็นหนอนเนาะแต่ว่าไอ้ตัวนี้บ่ได้เป็นนั่นนะพี่เนาะมันเป็นสติงเนาะ
เออบ่ได้เป็นรับปีสกิน
ตัวนี้บ่ได้เป็นครับผมอืมเพราะว่าเป็นแผลมันไปเกาะลวดหนามพี่น้องอืม เอาไปเบิ่งทางพุ่นพุ่น นี่ครับพี่น้อง
บ่ได้ขายแล้วเนาะน้ำอัน
อืม
ว่าไทยอยู่จุบอยู่
<laughs> ให้พี่น้องเบิ่งนี่โอ้ตัวน้อยงามพี่น้องตัวน้อยงาม นี่ครับผม กระซ้ำนี่ละพี่น้องเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับเด้อความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะอ่ากับสับอ่าคนที่ว่าเลี้ยง งัวเนาะครับเนาะก็ต้องดูแลกันรักษากันนะครับผมถ้ามันเป็นหยังก็รักษาตามอาการเนาะครับเนาะเดี๋ยวบอกกับ อ่าถามพี่เพิ่นอีกช่างข้างนึงว่ามันมีตัวหยังตัวยาตัวหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องจะได้อ่า เอาไปใส่เนาะครับเนาะเอาไปใส่ตามฟาร์มของท่านเนาะครับผม อืม
หมูหยอง
เจ้ายัดมือมือแข็งเจ้ากดไปนี่เจ้าปั๊บเดี๋ยวค่อยไปล้างมือเดี๋ยวค่อยจับ มือข่อยมันซ่ามัน ยัดหันนั่น เบียดดันบีบ จับหางไว้ว่างกระป๋องจับหางไว้
หามันเกลี้ยงมันมันอันนี้มันเนี่ย
หางมันไป
หาเออมันดีดเออเออเออล่ะ เออน่ะพี่เออน่ะ อืมใส่แผนเนี่ย เออน่ะ
เดี๋ยวสีสเต็ปให้จักเข็ม
เออนี่
หัวตัวนี้
เออ เออเขาแล้วพี่เขาแล้ว อืม เออน่ะ อืมอืมเออเข้าไปแล้วเออนะเออเดี๋ยวแล้ว เข้าไปแล้วพี่น้องยาเข้าไปข้างในแล้วครับผม อืมเจ้าน้อนมันก็ตายพี่น้องไปข้างในแล้วครับผม มันเป็นโพรงมันนั่น อืม เออ ยัดอีกพี่เออ เออนะเออนะเออ เออนั่นเออเข้าไปแล้วอืม
ตายตายไปดูละ
ตายไปแล้วเดี๋ยวน้อนมันก็ตายพี่น้อง ถ้าน้อนมันตายแล้วมันก็จะคายน้อนมันก็ไหลออกมาไหลออกมาแล้วพี่น้องเนาะอืม
ยาก็คือยาม่วง
นี่น้องมันตายแล้ว อันนี้ยายังอีพี่นี่
อันนี้ยาม่วง
โอ้ยาม่วง
ยาบ่ม่วงดอกมันป้ามันรักษาแผลคือกัน
อันนี้มันเขียวอันนี้
โอ้มันรักษาแผลกันเนาะ
เออ
อ๋อ อ๋อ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 
ป้องกันแมลง
มันแมลงเนาะบ่มันตอมห้อยเก่ามาอีกเนาะอืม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  อืมอืมอืม
ยางม่วงก็มีมันขาเชื้อได้พร้อมเด้บางข้อเฮาฉีดเข้าไปมันฟด
อ๋อ
ฉีดถึกแผลนี่ปลดได้เด้
บ่แบะบ่แบะ
บอกอ๋อ
เออยางม่วงมันผัดเบิดเลยไปได้สิแบบนี้เอาไปล้างก่อน
อืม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  อืมอืมอืม
ไปซื้อยาร้านอันปศุสัตว์ยาหมออยู่วัฒนาน่ะ
อืมตามบริษัทอย่างมอรัตนาเนาะ
อืม
อืมอืมอืม
โอ้ยขาบวมแล้วล่ะผมเริ่มบวมลงขาแล้วผมเจ็บขา
อืมอืมตัวไหนบอก
เออ
เออบวมมาตัวนี้
เออข่อยสังเกตเบิ่งว่าข่อยมันย่างสิเจ็บเจ็บขาแล้วนอนบ่ได้เด้
อื ม
ยืนอย่างเดียวเลย
อืมคือกันแล้วพี่เห็นบ่ขาบวมมาด้วยเนี่ย
เนี่ยขา ขาข้างขวาน่ะเริ่มใหญ่แล้ว
อืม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 
มันนองลงขาเป็น
อืมอืม
โอ้ตายห่าเลย
พี่น้องให้เบิ่งตัวนั้นผมว่ามันรู้สึกว่ามันจะลงขาแล้วพี่น้องมันยางคัก
อืมมันย่างเจ็บขาแล้วมันลงขาอยู่ดอก
ๆอ่ะบ่แม่นมันมันเตะอันนี้บ่พี่เมื่อกี้นี่
บ่บ่มันสิเป็นสีใหญ่ๆอยู่คอมันนะ
บ่ อ๋อแม่นๆตัวพี่นี่มันลงตัวนี้
เออ
โอ้นี่พี่น้อง
มันเริ่มบวมแล้ว
เอออีตัวนี้มันเริ่มบวมแล้วพี่น้องลงลงลงขาแล้วพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่
ยกขา
เออขามันเต่งตึงเลยเห็นบ่นี่เห็นบ่ เออเริ่มยกขาไปได้แล้วเห็นบ่ น่ะเห็นบ่ บ่เนี่ยยกขาไปแล้วพี่น้องนี่ครับผม อืมพี่น้องเฝ้าเบิ่งงัวอยู่ในคอกตรงนี้ว่าเป็นอาการจังไดเนาะครับเนาะ
ตรวจเบิ่ง
นี่ครับผม ตรวจเบิ่งเอาครับผมว่าเป็นอาการใดอีตัวนี้มันลงขาแล้วครับขาบวมแล้วครับผมนี่เห็นบ่ เออครับผมอืม อืมขาบวมแล้วครับเนาะ
โอ้สร้างเป็นเนาะเนาะ
อืม
ทีตึ๊บเลยเด้สิเป็นเฮาเหลียวไปใส่แดดเห็นบ่
อืมทีตึ๊บพุ่นแล้วพุ่นน่ะตัว
เออ
โอ
โอ้ยมาเป็นกับงัวแม่คอกแม่เลี้ยงคักแท้
้ ตัวนี้ผมกำลังเลี้ยงไว้อยู่ดีนี่คือจังตัวงามแท้มื้อนี้วะ
อืม
มันมีลูกบ่พี่ลูกมัน
ลูกมัน ลูกมันข่อยแท่นหลวงไปว่างใดๆนี่
อ๋อ
เป็นตัวแม่ลูกมันแท่นไป
อื
มันเจ้าของนั่นล่ะแค้น
ม
งัว
ลูกมัน
อืม
เจ้าของข่อยหักเอาแท่นหลวง
อ๋อ
ของหลวงมันบ่อันนั้นจะเที่ย
ลูกมันน่ะ
อืมอืมอืม
อะไร
ของหลวงมันบ่ได้เลยเอางัวเจ้าของแทน
อืม อืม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  อันนี้ฉีดยาอีกบ่พี่
สิฉีดยารักษาแผลไหนมันส
ฉีดยาสเต็ปให้
อืมฉีดยาสเต็ปรักษาแผลเนาะอืม
เต็ป อืม แอล เอ สเต็ป แอล เอ
แอล เอ สเต็ป แอล เอ เนาะพี่ตัวนี้อืม
เอาจักไอ้ห้าหกหกซีซีก็พอละมั้ง
ตัวใดพี่เดี๋ยวผมเบิ่งอยู่เอาเอาจักกี่ซี่เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อนเฮาเฮาสิฉีดจักกี่ซี่
เอาแค่นี้ล่ะ
เอา
ประมาณเจ็ด
ประมาณเจ็ดซีซีนี่ล่ะ
อื
ยังยังบ่ให้หลาย
ม
ยังบ่ให้หลายดอก
อืมยังบ่ให้หลาย
เออ
อืมยาสเต็ปเมื่อกี้เนาะที่เราฉีดตัวแรกเนาะ
เพราะเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่มันได้ฉีดยา
แม่น
อืม
ไปสองเข็มแล้ว
อืม
อืม
ฉีดยาฆ่าพยาธิไปเมื่อวาน
กับบำรุง
อื
ก็บำรุง
เออเพราะว่ามันเป็นงัวแม่ลูกอ่อนหั่นน่ะลูกมันแดงๆเออ
ม ครับผม อ๋อ แดงๆน่ะบ่อ๋อแม่ลูกอ่อน
เอองัวแม่ลูกอ่อน
อืม อันนี้การรักษาเบื้องต้นเนาะพี่เนาะการรักษาเบื้องต้นว่าเป็นจั่งใดเนาะอันนี้ฉีดข้างผิวหนังคือกันบ่พี่
ฉีดกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
อ๋อ ยาสเต็ปนี่
กล้ามเนื้อเออ
ฉีดกล้ามเนื้อเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ฉีดอัน
ใต้ผิวหนังแต่พยาธินั่นล่ะ
ใต้ผิวหนังเด้อ เอออันนี้ฉีดกล้ามเนื้ออันนี้เนี่ยพี่น้อง เอออันนี้ฉีดกล้ามเนื้อนะครับผมอืมแล้วก็ต่อยๆๆไว้แหน่ครับผมให้ยามันละลายเข้าไปข้างในเนาะ <laughs> เออแล้วต่อยต่อยงัวให้ยามันละลายเข้าไปข้างใน
ตีมัน ไปต่อย
<laughs> พี่น้องอือฮึ นี่แหละครับผม ก็ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะการดูแลพวกสัตว์งัวพึ่งตนนะครับเนาะเดี๋ยวมีอะไรดีเราสิมาบอกพี่น้องอีกในช่องเกษตรพึ่งตนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะเนาะพี่เนาะส่ำนี้เนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า
ครับ